มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สพฐ.ห่วงความปลอดภัยของเด็กนักเรียนและครูและบุคลากรในโรงเรียนพื้นที่ชายแดน 7 จังหวัด 24 กรกฎาคม 2568 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่าจากกรณีเกิดเหตุการณ์สู้รบบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา กระทรวงศึกษาธิการนำโดยศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ และนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีความห่วงใยอย่างยิ่งต่อนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียนพื้นที่ชายแดน 7 จังหวัด และมอบหมายให้สพฐ.ติดตามสอบถามความเป็นอยู่ รวมถึงดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและครูในพื้นที่ดังกล่าว สพฐ.จึงได้เน้นย้ำไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนที่มีการดำเนินการมาตรการด้านความปลอดภัยในระดับสูงสุด ได้สั่งการไว้ล่วงหน้าแล้ว และมั่นใจว่าโรงเรียนสามารถดูแลนักเรียนอย่างปลอดภัย ด้วยการเตรียมพร้อมล่วงหน้าและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่สีแดงที่มีความเสี่ยงสูง และตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนจำนวนทั้งสิ้น 239 แห่ง ได้มีการจัดสร้างหลุมหลบภัยที่ได้มาตรฐาน และมีการจัดเตรียมระบบสัญญาณเตือน การอพยพเคลื่อนย้ายเด็ก การสำรองอาหารยาและอุปกรณ์จำเป็นอย่างเป็นระบบ ทั้งยังมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นระยะ เพื่อให้ครูและก็นักเรียนสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนและความปลอดภัยได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เลขาธิการกพฐ.ย้ำว่า สพฐ.ได้ประสานงานใกล้ชิดกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เพื่อประเมินและติดตามสถานการณ์ พร้อมปรับมาตรการระดับความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงที ไม่ว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อหรือว่าเปลี่ยนแปลงในทิศทางใด สพฐ.ขอรับรองว่าเราจะดูแลนักเรียนและครู รวมไปถึงบุคลากรอย่างสุดความสามารถ ทั้งในด้านความปลอดภัย ทั้งกายภาพและก็จิตใจ โดยเฉพาะให้ความร่วมมือกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ให้โรงเรียนเป็นจุดปลอดภัย และเป็นพื้นที่ของนักเรียนและชุมชนในภาวะวิกฤต ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ